สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย อีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตากับพามาชม ต้นอโกนิมาอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยไม่แพ้อโกนิมาสายพันธุ์อื่น นี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือแก้วกาญจนาอโกนิมาสวยงาม ใบของเขานี่ อ่างามปานดอกว่าง่ายๆไป <laughs> ดอกของเขายังไม่สวยเท่ากับใบเลยเนาะ พวกนี้นี่โชว์ใบนะบ่แม่นโชว์ดอกเลย ดอกเป็นดอกขาวๆกลมๆขึ้นมา อืมเป็นอะไรที่แบบว่าโชว์ใบ แก้วกาญจนาอโกนิมาสายพันธุ์นี้อ่ะ เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยเป็นต้นไม้มงคลนะสังเกตดู คำว่าแก้วกาญจนาเป็นชื่อที่ไพเราะ นะ เป็นของที่มีค่ามีราคา เป็นมงคลบุบันนี้ของมีค่ามีราคาเป็นมงคลแน่นอนนะ ประการที่สอง แก้วกาญจนาด่างนี่ ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงามนะสวย ใบของเขานี่มีความละเอียดอ่อนมีความเป็นด่าง ใบด่างๆงามๆและยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ ตามที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งอยู่ใน สารคดีเนาะอะไรต่างๆที่เขามา ฉายให้เบิ่งทาง YouTube มันยังก็ดีแหละนะ พวกแก้วกาญจนาพวกนี้นี่อ่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศเพราะเขาคลายออกซิเจน เวลาเขาปลูกไว้หลายๆมันก็สิเฮ็ดให้เรารู้สึกสดชื่น บ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทนี่ มักสิมีพวกต้นไม้พวกแก้วกาญจนานี่อยู่นะปลูกไว้ ตรงข้างๆที่แขกเวลามาพักโรงแรมแล้วมากินอาหารมองเข้าไปด้านข้างมันสิมีต้นแก้วกาญจนาอยู่นะอยู่ในหั่น บอกสวยมองออกไป นอกจากนั้น คุณครูนะมาอีกแล้วคุณครูโรงเรียนนี่เพิ่นว่า <laughs> สอนคุณสอนนักเรียนคู่มือนะพัดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปห้องนั่นมาห้องนี้มาเรียน พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะเอามาให้นักเรียนได้เรียนได้รู้ได้รู้จักต้นแก้วกาญจนา หนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไปพวกเธอเอากระดาษดินสอขึ้นมานะวาดต้นแก้วกาญจนานี้ นะ แล้วชั่วโมงถัดจากไปถัดจากนี้ไปครูก็จะให้พวกเธอได้เอาใบของแก้วกาญจนานี่ มาสตาฟนะมาเก็บตัวอย่างแห้งเห็นบอก โครงการพฤกษศาสตร์แบบนี้ได้เก็บตัวอย่างดองแห้งแล้วก็วาดแล้วก็ถ่ายรูปพร้อมนะเก็บไว้ให้ เยาวชนหรือว่านักเรียนรุ่นต่อมาได้เรียนได้เป็นข้อมูลนะ นี่โดยเฉพาะใบนี้นะสวยด่าง เข้าไปถึงรั้วมหาลัย ไปถึงรั้วมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการรวบรวมข้อมูลการศึกษาค้นคว้านะพวกเธอไปหามาสิ แก้วกาญจนานี่มีกี่สายพันธุ์เห็นบอกไปรวบรวมมาไปศึกษาไปค้นคว้า ไปหาข้อมูลมาบ่ว่าสิเป็นใน YouTube ในเพจในเว็บไซต์ใน Facebook หรือในตำรับตำราในหนังสือก็ดีนะไปหามาอืม อ้างอิงด้วยนะถ้าเอามาจากไหนก็อ้างอิง ว่าเอามาจากหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้จาก Facebook ท่านนี้ท่านนี้นะ อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความตามเนื้อหาใครที่ได้เนื้อหาถูกต้องละเอียดก็จะได้ A B C นะ และพวกเธอก็มาโพสต์ลงใน YouTube Facebook ไลน์ TikTok ของพวกเธอหรือ Reel นะ <laughs> อยู่ในเรียว ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับแก้วกาญจนาต้นนี้ก็แค่มีโทรศัพท์มือถือมีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะ มีขายไหมสั่งซื้อมาเลยนะพวกเธอขายเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ขายเป็นเงินได้บ่แม่นต้นไม้เกลียวกระลาดเออเป็นราคา นอกจากนั้น ยังเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นแก้วกาญจนามาฝากยายขอบน้ำใจจริงๆนะว่าซั่น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกให้ลาวแน่เออเราก็สิโพสต์ลงใน YouTube ในไอ้ Facebook ของเรานะเอาล่ะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ แก้วกาญจนา ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับท่านผู้ชม